สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ 28 ตุลาคม 2568 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ เอาโจรไปปราบโจร เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ วันนี้ 27 ตุลาคม นายกอนุทินประกาศข้ามประเทศจากมาเลเซียว่า ไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดประชุมแก้ปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ ก็สแกมเมอร์นั่นแหละครับ จะเป็นการร่วมมือกันในระดับนานาชาติ ผมได้เจอประธานาธิบดีเกาหลีใต้ พูดคุยวิธีการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยในการเป็นเจ้าภาพจัดประชุมปราบอาชญากรรมทางไซเบอร์ ได้มอบหมายกระทรวงต่างประเทศไปดำเนินการแล้ว ซึ่งหน่วยงานที่รับข้อสั่งการก็จะนำไปดำเนินการ แต่ก็ยังมีประเด็นที่ข้องใจกันอยู่ตรงที่รัฐบาลตั้งธรรมนัสพรหมเผ่า ดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์และการหลอกลวงทางออนไลน์ เพราะข้อเท็จจริง ธรรมนัสมีความเทาประมาณหนึ่ง แต่รัฐบาลกลับตั้งให้ดูแลปัญหาค้ามนุษย์และสแกมเมอร์ ซึ่งมีความเทาทั้งสิ้น ก็ไม่ทราบคิดอะไรกันอยู่ แต่ก็มีคนเฉลยพร้อมหลักการและเหตุผล ฟังดูแล้วถูกก็ไม่เชิง ผิดก็ไม่ใช่ ชาดาไทยเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลบอกกับนักข่าวว่า ก็ทำไม ถ้าคุณเข้าใจแบบนั้น ทำไมคุณไม่เข้าใจว่าเอาโจรไปปราบโจรดีไหมล่ะ ขอให้คุณธรรมนัสรู้เรื่องจริงเถอะ ผมว่าเขาก็ต้องทำได้ อันนี้อยู่ที่ตัวท่าน อย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์อะไร ผมก็ไม่ทราบ บอกตรงๆ ผมเสพข่าวน้อยมาก เสพเฉพาะเรื่องสำคัญ เพราะกลัวเข้าไปอยู่ในกระแสลมปั่นป่วน แล้ววิธีคิดของเราจะเสียไป ผิดไป เอาโจรไปปราบโจร ความจริงแล้วธาดาก็มีความเทา เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเทาจริง ฉะนั้น ธาดาจึงเข้าใจแนวคิดแก้ปัญหาแบบนี้ดี แต่ชาวบ้านชาวช่องจะเข้าใจเช่นนั้นด้วยหรือเปล่า การใช้โจรจับโจรมีตัวอย่างให้เห็นเยอะครับ โดยเฉพาะยุคไอ้เสือครองเมือง มีตัวอย่างในงานวิจัยเรื่องภูมิปัญญาการปราบปรามของพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช โดยวีระแสงเพชร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ 21 โครงการย่อยเรื่องโครงสร้างและพลวัตวัฒนธรรมภาคใต้กับการพัฒนา ตามโครงการเมธีวิจัยอาวุโสของศาสตราจารย์สุทธิวงศ์พงษ์ไพบูลย์ ได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ตอนหนึ่งมีการกล่าวถึงมาตรการใช้โจรปราบโจร เป็นเหตุการณ์เมื่อร่วม 100 ปีที่แล้วก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง การเกิดชุมโจรบ้านดอนทรายอำเภอทะเลน้อย ปัจจุบันคืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ในช่วงที่ขุนสถนสถานพิทักษ์เป็นนายอำเภอ บรรดาโจรน้อยใหญ่ทั้งที่มีจรรยานักเลงและไม่มีจรรยานักเลงจากหลายสารทิศ แต่หลบหนีภัยการปราบปรามมาอาศัยเป็นสมุนของขุนโจรรุ่งดอนทราย เจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามได้ใช้วิธีโจรปราบโจรทำให้โจรบางคนเกิดความเครียดแค้นความทรยศของเพื่อนถึงกับให้สถาปนาตนเองเป็นขุนโจรที่เหี้ยมโหดยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า เช่นคล้ายแพรกหา เป็นสมาชิกชุมโจรบ้านดอนทรายซึ่งหลบหนีคดีฆ่าคนฟันคนฉุดน้องภรรยามาพึ่งรุ่งดอนทราย ต่อมาได้รับการทาบทามติดสินบนจากทางราชการว่าจะไม่เอาผิดถ้าสามารถจับเป็นหรือจับตายเพื่อนโจรได้ ดังนั้นคล้ายแพรกหาจึงวางแผนฆ่ายกข้อควายหรือยกหมูกจมูกโต หัวเกลอผู้ร่วมสาบานร่วมอาชีพโจร โดยที่ในชั้นต้นคล้ายแพรกหาไม่กล้าพอที่จะลงมือด้วยตัวเองจึงยืมมือแก้วปรางหมู่โจรมือใหม่ให้ลงมือแทน โดยวางแผนฆ่ากันที่เชิงบันไดบ้านของคล้ายแพรกหานั่นเอง ขณะที่ทำทีเป็นตามมาส่งเพื่อนโดยเรียกให้เหลียวหลังมาแล้วให้แก้วปรางหมู่กระโดดเข้าฟันด้วยพระลืมงอจากข้างหลัง แล้วคล้ายแพรกหากระโดดเข้าแทงด้วยมีดปลายเชียงจนยกข้อควายตาย ต่อจากนั้นคล้ายแพรกหาได้ไปยิงยกตากแดดตายที่บ้านห้วยชรีเพื่อนเกลอซึ่งเป็นโจรกลุ่มเดียวกันตายไปอีกคน สิ่งที่คล้ายแพรกหาได้คืนมาจากการฆ่าเพื่อนโจรร่วมก๊กคือตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแพรกหาและต่อมาก็ได้เป็นกำนันตำบลพนมวงศ์ โจรที่รับหน้าที่ปราบโจรในกลุ่มเดียวกันอีกคนหนึ่งคือชูฟันทองน้องชายของขุนโจรกลับหาย ซึ่งหนีคดีลักเล็กขโมยน้อยมาอยู่ในชุมโจรรุ่งดอนทราย แบบหนีร้อนมาพึ่งเย็น และเป็นผู้ที่ดำตาไฟเคยช่วยเหลือมากเป็นพิเศษจนทำให้ดำตาไฟวางใจเพราะถือว่าเคยมีคุณเก่า ชูฟันทองได้วางแผนฆ่าดำตาไฟโดยตั้งวงดื่มกระแช่กันที่ชายป่า หนองไอ้จอดเขาย่า โดยมีฤทธิ์หวังเข้เป็นผู้ร่วมวงด้วย เมื่อชูฟันทองมอมจนดำตาไฟเมาเต็มที่แล้ว ขณะที่ดำตาไฟกำลังยกกะลากระแช่ดื่มอย่างมีความสุข ชูฟันทองก็ใช้พระลืมงอฟันตรงแสกหน้าจนตายคาวงน้ำเมา ส่วนฤทธิ์หวังเข้ต้องรีบหนีเข้าป่าเพื่อเอาตัวรอด ผลตอบแทนที่ชูฟันทองได้รับจากทำหน้าที่โจรปราบโจรคือต่อมาชูฟันทองได้มีฐานะเป็นลูกมือของพระอธิการนุ้ยสหสัจเตโชเจ้าอาวาสวัดกุดวัดสุวรรณวิชัยในขณะนั้น และต่อมาได้เป็นพลานดงของพันตำรวจโทพระวิชัยประชาบาลบุญโกยเอโกมลผู้บัญชาการปราบชุมโจรบ้านดอนทราย มีหน้าที่ช่วยเหลือตำรวจในการตามจับกุมตัวและสืบหาข่าวสาร การที่โจรหันไปรับหน้าที่ปราบโจรโดยทิ้งจรรยานักเลง ซ้ำร้ายยังใช้พระลืมงอซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มเป็นอาวุธ ยิ่งทำให้บรรดาโจรคุมแค้นเจ้าหน้าที่และระแวงกันเองมากขึ้น จนในที่สุดก็ปราบกันเองรุนแรงยิ่งขึ้น ขุนโจรมือปราบคนสำคัญคือคริงหลาม่วง ซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดของรุ่งดอนทรายเอง ซึ่งขณะนั้นเป็นกำนันคนใหม่ของตำบลดอนทรายแทนกำนันศรีสงครามที่ถูกฆ่าตาย คริงหลาม่วงได้นำข่าวที่รุ่งดอนทรายจะออกปล้นไปแอบรายงานขุนสถนสถานพิทักษ์ในอำเภอพนางตุง ในอำเภอจึงได้นำตำรวจไปแอบซุ่มยิงรุ่งดอนทรายที่ช่องไอ้หมี เมื่อรุ่งดอนทรายรู้ว่าญาติผู้นี้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่จึงฆ่าคริงหลาม่วงตายหลังจากนั้นเพียง3 วัน ส่วนนายช้ำน้องชายของคริงหลาม่วงต้องหนีไปอาศัยอยู่อย่างถาวรที่สถานีตำรวจพนางตุง ต่อมาเมื่อรุ่งดอนทรายล้มป่วยอาการปางตาย ต้องการจะไปพักรักษาตัวที่บ้านเดิม ลูกน้องจึงช่วยพยุงพากลับบ้านดอนทรายตามที่รุ่งดอนทรายต้องการ บังเอิญนางหนูชิดลูกสาวกำนันคริงหลาม่วงได้เห็นเหตุการณ์จึงไปเล่าให้นายช้ำผู้เป็นอาฟังที่สถานีตำรวจ ขุนสถนสถานพิทักษ์จึงนำกำลังตำรวจพร้อมอาวุธปืนพระราม6ไปล้อมยิงโดยมีนายช้ำน้องชายของกำนันคริงและยกอย่างแขเป็นผู้นำทาง ในที่สุดรุ่งดอนทรายถูกยิงตายในคืนนั้น อันนี้เป็นเหตุให้ดำหัวแพรคั่งแค้นหนัก ประกาศล้างแค้นให้รุ่งดอนทรายและเป็นหัวหน้าโจรสืบต่อจากรุ่งดอนทราย การใช้โจรปราบโจรในยุคที่บรรดาขุนโจรต้องพึ่งพิงหัวเกลอที่เป็นโจรและยุคที่ขุนโจรยึดมั่นในความเป็นนักเลงในทัศนะของฝ่ายปราบปรามอาจเห็นเป็นกลอุบาย แต่ในฝ่ายกลุ่มโจรถือเป็นเพทุบาย แทนที่จะเป็นการดับไฟจึงกลายเป็นการโหมไฟ ทำให้พฤติกรรมของโจรอุกอาจยิ่งขึ้น ไม่มีชาวบ้านคนใดติดต่อกับเจ้าหน้าที่เลย เจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าไปติดตามเพราะพวกคนร้ายกล้าถึงขนาดท้าต่อสู้เจ้าหน้าที่ กล่าวกันว่าดำหัวแพรสามารถควบคุมได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจนสมัยนั้นชาวบ้านเรียกกันว่าสมัยโจรกินเมือง ครับ ใช้โจรจับโจรถ้าได้ผลก็ทลายรังโจรได้ แต่ถ้าไม่ได้ผลโจรกินเมืองครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ